สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ ช่วงเดือนมีนาคมค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูต้นกุหลาบเหมือนเดิมนะคะ สวนกุหลาบบ้านกุลค่ะ ว่าเดือนมีนาคมกุหลาบเป็นยังไงบ้าง แตกมาประมาณนี้แล้วนะคะ นี่ แตกกันเยอะแล้ว อันนี้เป็นกุหลาบทรงพุ่มนะคะ ชื่อ My Garden ค่ะ ดอกใหญ่สวยหอมค่ะ นี่ แตกกันเยอะแยะแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปีนี้ท่าทางจะดกนะคะเนี่ย แตกกันเยอะแยะแล้วค่ะ ต้นใหญ่นะคะ นี่ต้นเดียวนะคะ ปลูกมาหลายปีแล้วค่ะ ปลูกมาหลายปีแล้ว ช่วงเดือนมีนาคมก็จะประมาณนี้นะคะ ขาวๆนี่เป็นปุ๋ยนะคะ ที่โรยไว้ ขี้วัวใส่เรียบร้อย มาการเร็ตก็เริ่มต้นใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ มาการเร็ต จะพามาดูต้นนี้ค่ะ บานแล้วนะคะ นี่ต้นไม้เรียกทรัพย์ บานแล้วค่ะ นี่ บานแล้ว ถือว่าดอกดกนะคะ ปีนี้ กระถางเดียวกระถางใหญ่ค่ะ ก็กุหลาบเลื้อยในกระถางนะคะ นี่ โคนข้างล่างนี่ก็แตกมาแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้ถูกๆค่ะ ซื้อมา พาเลตนะคะ ชื่อพาเลตต้นนี้ แตกมาเยอะเลยนะคะ ต้นนี้ดอกสวยนะคะ อันนี้คือซื้อมาปีนี้นะคะ ยังไม่ได้ดอกนะคะ แต่ว่าที่บ้านมันมีอีกต้นหนึ่ง ช่วงเดือนมีนาก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ปลูกในกระถางนะคะ กุหลาบเลื้อย ถ้ามันต้นใหญ่แตกกิ่งสวยงามก็จะเอาไว้นี่แหละค่ะ แล้วก็ให้มันอยู่โซนนี้ เพราะโซนนี้มันไม่มีอะไรเลย กำลังเหมาะเลยนะคะ โซนนี้ มาดูต้นอื่นกันค่ะ ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะคะ บ่ายโมงเพิ่งจะออกมา อันนี้ เอเดงโรสหรือพีเอลองดูลองซานนะคะ ก็เริ่มแตกมาบ้างแล้ว แต่ยังไม่ยาวมากนะคะ นี่ค่ะ ปีนี้ถ้าจะไม่ดกนะเนี่ยค่ะ กิ่งเก่านะคะเนี่ย ปีกิ่งปีที่แล้วไม่มีเลย อันนี้ของกิ่งปีก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ สีม่วงข้างล่างนั่นก็เริ่มบานแล้วค่ะ ทรงพุ่มธรรมดานะคะ แถวนี้ นี่ค่ะ กลางเดือนมีนาก็จะน่าจะยาวมากกว่านี้นะคะ ถ้ายาวมากกว่านี้เดี๋ยวก็จะเริ่มฉีดยานะคะ ตอนนี้ยังไม่ยาวมากก็ปล่อยไปก่อน อันนี้ โอ้โห ปีนี้แตกตุ่มแดงๆมาเยอะนะคะ ไคอินดับลูนะคะ หรือคิดดับบูนะคะ ไคอินดับลู เนี่ย ปลูกปีที่แล้วเหมือนกันนะคะ ใช่หรือเปล่า ไหนดูสิ ปลูกปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สองพันยี่สิบ ส่วนต้นนี้ก็ นี่ค่ะ แตกมาทุกต้นแล้วค่ะเนี่ย แตกมาก แตกน้อยนะคะ กุหลาบเลื้อยต้นใหญ่นั้นก็เริ่ม แตกมาแล้วค่ะ ต้นนี้ดกนะคะ ถ้าแตกมานี่คือดอกหมดเลยนะคะ ต้นนี้ เนี่ย แถวเนี้ยถ้าแตกมานี่ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือดอกหมดเลยนะคะ เนี่ย โน้มกิ่งแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นกุหลาบเลื้อย ที่เราตัดตัดเนี่ยดอกหมดนะคะเนี่ย ตัดตัดมาสั้นๆแบบเนี้ย ต้นใหญ่นะคะ ต้นเนี้ย จับมัดกิ่งเข้ากับรั้วนะคะ รั้วนี้ก็มัดขึ้นเองทำเองนะคะ นี่ค่ะ ลมแรงจังเลย ลมแรงจังเลย นี่ค่ะ ต้นใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย แม่ถ้าใหญ่แบบนี้ทุกต้นก็คงจะดี ไม่ต้องเปลืองเงินซื้อ อันนี้ใหม่นะคะ ลงใหม่ สองต้นเนี่ย ต้นนี้กับต้นข้างๆกันเนี่ย ลงใหม่ ลงใหม่ปลูกใหม่นะคะ เนี่ย จับมัดให้เข้ากับซุ้ม อันนี้ซุ้มร้อยหกสิบเซน แนะนำให้มัดกิ่งกุหลาบออกนอกซุ้มนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อย่ามัดเข้าข้างใน ถ้ามัดเข้าข้างในกิ่งมันจะตรงอย่างเดียว ดอกมันจะไม่ดกนะคะ มันจะดอกแค่ปลายช่อ เนี่ย ถ้าเรามัดโค้งๆมานอกรั้วแบบนี้ มันจะแตกตุ่มแถวนี้ค่ะ แล้วมันจะดอกนะคะ ดอกมันจะดก ต้นนี้พาเลตค่ะ นี่ก็เริ่มแตกมาเยอะแล้วเหมือนกัน เดือนมีนาก็จะประมาณนี้นะคะ พาเลตนี่สีสวยมากๆค่ะต้นนี้ สีสวยแล้วก็ชอบ แต่กิ่งดีนะคะต้นนี้ นี่ ตรงโคนต้น ก็มาดูนี่ต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ซื้อมาใหม่นะคะ จากกุหลาบที่ไม่แข็งแรง ซื้อมาลองฟูมฟักดูนะคะ นี่ เห็นตุ่มแดงๆนั่นใช่นะคะ เริ่มแตกมา เอามาฟูมฟักดูค่ะ ว่าจะรอดไหม สีจริงยังไม่เคยเห็นนะคะ สีจริงยังไม่เคยเห็น อันนี้สีแดงค่ะ ใบด่างค่ะ อิลูจูนะคะ อิลูจู สีแดงใบด่าง ปลูกมาหลายปีแล้วค่ะเนี่ย อันนี้ก็น้องใหม่นะคะ ดอกตัวจริงก็ยังไม่เคยเห็น Spanish Shoe Beauty นะคะ ดูดอกแล้วเหมือนจะบอบบางมากนะคะเนี่ย เป็นกุหลาบเลื้อย กิ่งก็นิ่มนะคะ อ่อนมากเลย ดัดทรงง่ายค่ะ อันนี้กุหลาบเลื้อยสีแดง โอ้นี่ปีนี้ เยอะเลยนะคะเนี่ย เยอะเลย ดอกดกให้หน่อยนะ ที่สำคัญนะแตกกิ่งกระโดงมาให้บ้างเถอะ ปีที่แล้วก็ไม่มีอะไรแตกมา โคนต้นนะคะ ข้างในนั้นก็มีค่ะ น้องใหม่ น้องใหม่ที่แบบว่ากิ่งไม่แข็งแรงต้นไม่แข็งแรงนะคะ เอามาปลูกไว้ อันนี้เก่าค่ะ อยู่มาหลายปีละ เก่าอยู่มาหลายปีแล้ว อันนี้ยังใหม่อยู่นะคะ อันนี้ก็ใหม่ค่ะ ใหม่ กุหลาบเลื้อย เนี่ย ว่างตรงไหนก็ปลูกตรงนั้นนะคะ อันนี้ฝั่งซ้ายมือของบ้านนะคะ โซนนี้ก็จะรู้สึกจะสมบูรณ์ไปประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ขาดเหลือตรงนั้นค่ะเนี่ย ตรงนั้นที่ว่าจะลงไมโลสนะคะ สักสามต้น ถ้าลงไมโลสสามต้นก็เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวกลางเดือนนี้นะคะ กะว่าจะซื้อนะคะ ดูโซนนี้ต่อค่ะ โซนนี้ก็แตกตายแตกใบเยอะนะคะ เกือบทุกต้นแล้วค่ะ นี่บางต้นนี้แตกยาวมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้เก่าค่ะ เก่ากึกเลย จำชื่อไม่ได้นะคะ จำชื่อไม่ได้ อันนี้น้องใหม่ค่ะ ซื้อจากต้นที่ไม่แข็งแรงมา โอ้โห นี่ค่ะ จากโคนต้นเลยนะคะ นี่พวกนี้ก็เริ่มบานแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ดอกสีขาวๆเนี่ย ดอกสีขาวๆนะคะ กอพวกนี้ดอกสีขาวๆนะคะ เราแบ่งตอนแรกมันกอใหญ่เราก็แบ่งค่ะ แบ่งแล้วก็ปลูก เริ่มบานจะบานแล้ว นี่ค่ะ อันนี้เพิ่งลงใหม่นะคะ ดารารัตน์ค่ะ มีหลายสีนั่นค่ะ ที่ปลูกไปนั่นแหละค่ะ ปลูกไปเมื่อ สามสี่ วันก่อนนั่นแหละค่ะ อันนี้ช่วยให้ตัวหนอนตัวด้วงสีขาวๆนะคะ ไม่มารบกวนดินนะคะ ช่วยให้รากกุหลาบเราแบบว่าตัวหนอนตัวด้วงน่ะ มันไม่ชอบกลิ่นไอ้ต้นนี้นะคะ มันจะไม่ค่อยมากวน ดีนะคะ ปลูกแล้วสวยแล้วมีประโยชน์ด้วย โอลิเวียโรสนะคะ ต้นนี้สวยงามและใหญ่ขึ้นทุกวันนะคะ แนะนำเลยนะคะว่าต้นนี้ต้องมีในบ้านนะคะ โอลิเวียโรส ปีนี้ก็แตกกิ่ง เอ้ย ปีนี้ปีที่แล้วแตกกิ่งมาให้ดี ปีนี้ก็น่าจะดกนะคะ นี่ค่ะ โอลิเวียโรส อับราฮัมดับบี้นะคะต้นนี้ โกลูโดบานิค่ะ สีเหลืองนะคะ นี่ออกมาเห็นไหมคะ ใบเขียวๆเยอะเลยค่ะต้นนี้ เริ่มแตกแล้วนะคะ อันนี้กิ่งกิ่งกิ่งใหม่นะคะ ยังไม่เคยดอกนะคะ กิ่งนี้ มาลุ้นปีนี้ละค่ะ ขึ้นซุ้มนี่ก็อีกอีกต้นหนึ่งนะคะ ปีนี้น่าจะเลิศนะคะ ดูลักษณะละ เนี่ยโซนนี้เรียบร้อยไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ โซนนี้ เรียบร้อย ไม่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ ก็มาดูโซนนี้นะคะ โซนนี้ก็น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รอลุ้นดอกบานอย่างเดียว นี่ค่ะ อันนี้ก็กุหลาบเลื้อย กุหลาบเลื้อยของเดวิดออสตินนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีแบบนี้ แต่ดอกจริงก็สวยมากนะคะ ดอกจริงสวยมาก อันนี้สีแดงนะคะ เอเดงโรสค่ะ ก็เริ่มแตกตาแล้ว มุมนี้จะมีเอเดงโรสกับเรดเอเดงนะคะ สีชมพูกับแดงผสมกัน ปลูกอย่างละสองต้นนะคะ นี่ค่ะ ผสมกัน แตกตา แตกตาดีมากเลยค่ะเนี่ย โน้มกิ่งไปแบบนี้นะคะเนี่ย เนี่ย แตกตาดีมากค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบเลื้อยหมดเลยนะคะ โซนนี้ เป็นกุหลาบเลื้อยหมดเลย นะ สีแดง แดง อันนี้น่าจะชมพู นี่ค่ะ แดงกับชมพูนะคะ ต้นนี้แดงค่ะ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ต้นเดียว อันนี้ เรนี่บลูนะคะ สีม่วง เพิ่งปลูกครั้งแรกนะคะ พวกนี้ก็แตกมาดีแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย มีสีขาวดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ ไม่รู้ต้นไหน ไม่รู้ต้นไหนเป็นต้นไหน เต็มเลยค่ะเนี่ย โอ้ ปีนี้ลุ้นมากๆเลยนะคะ ปีนี้ลุ้นมากๆเลย อันนี้ลงใหม่นะคะ <laughs> ลงเมื่อสองวันที่แล้ว กุหลาบเลื้อยสีเหลืองค่ะ ลงใหม่ นี่ค่ะ อันนี้ลงใหม่นะคะ มารอลุ้นกันค่ะ พวกนี้ก็เก่านะคะ ต้นนี้ โซนนี้ยังว่างนะคะ ยังว่าง เดี๋ยวรอก่อน รอ กลางเดือนนี้หรือสิ้นเดือนนี้ละค่ะ ตอนนี้มันยังไวอยู่ กุหลาบยังแตกไม่เยอะก็เลยยังไม่ซื้อต้นนะคะ ยังรออยู่ ตรงนี้ก็ยังสวยงามนะคะ นี่ค่ะ แตกมาเยอะๆ ต้นนี้ดกนะคะ ที่แตกๆมานี่รับรองได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือดอกแน่นอนค่ะ เนี่ย ต้นนี้ ดอกดกตลอดนะคะ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆทางบ้านเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้นะคะ ปลูกที่ญี่ปุ่นนะคะ ปลูกที่ญี่ปุ่น เดือนนี้ก็เริ่มจะอุ่นขึ้นแล้วล่ะค่ะ นะ กลางเดือนนี้ก็มารอลุ้นกัน ช่วงนี้ดอกบ๊วยก็เริ่มบานแล้วนะคะ ถ้าดอกบ๊วยเริ่มบานนี่ก็บ่งบอกว่าเริ่มฮารุ ฮารุก็คือฤดูใบไม้ผลิมาแล้วนะคะ ญี่ปุ่นมีสี่ฤดูร้อนหนาว ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ผลินะคะ นี่แดงๆนี่ก็แตกมาแล้วเนี่ย แดงๆ เอ่อ ดอกตั้งแต่โคนต้นเลยนะคะ ดีงามมากเลยค่ะ บำรุงเราต้องบำรุง คือบำรุงดีทุกขั้นตอนนะคะ จะใส่ปุ๋ยอาทิตย์เดียวแล้วจะทำให้ดอกดกแล้วก็แตกตาดีเป็นไปไม่ได้นะ ต้องบำรุงแบบว่าดีพร้อมทุกอย่างแล้วถึงจะแตกตานะคะ ทั้งน้ำทั้งแดดทั้งอากาศนั่นแหละค่ะ รวมๆกัน ไม่ใช่ว่าใส่ปุ๋ยสองวัน <laughs> หรืออาทิตย์หนึ่งแล้วจะงามเป็นไปไม่ได้นะคะ ไม่ได้กิไม่ได้ไม่ใช่ว่าปุ๋ยอย่างเดียวนะคะ บำรุงหลายอย่างรวมๆกัน ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรแพงมากมายนะคะ ที่บ้าน น้ำก็ช่วงไม่ได้ลดนะคะ ถ้าฝนตกก็นั่นแหละเป็นอาทิตย์หรือสิบวันหนึ่งจะลดครั้งหนึ่ง แต่ว่าไอ้ต้นไม้ต้นเล็กๆที่อยู่ในสวนเราอาจจะต้องการน้ำก็อาทิตย์หนึ่งลดครั้งหนึ่งนั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ ทั้งในกระถางเหมือนกันนะคะ ในกระถางก็ไม่ได้ลดอะไรมาก ส่วนที่บ้านก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ยังงดงามค่ะ แตกตาแตกใบดีนะคะ ก็วันนี้ก็พาชมประมาณนี้นะคะ ช่วงเดือนมีนาคมค่ะ นี่ค่ะ ลมแรงค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงกลางๆเดือนได้ไปซื้อกุหลาบมาใหม่แล้วจะมาอัปเดตให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ อันนี้นอกรั้วนะคะ สวัสดีค่ะ